ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ขอร้องแตกเถอะนะวันนี้อยู่เกมสาวถ้ำฮะก็เกมนี้ชื่อว่า Teaser of Attack นะฮะถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดต้องขอประทานโทษนะฮะวันนี้เรามีทุนอยู่หมื่นต้นๆเหมือนกันนะฮะช่วงนี้ฮิตทุนหมื่นนะครับแล้วก็หมุนรอบละหนึ่งร้อยนะครับ เกมนี้เนี่ยมันสามารถซื้อ feature ได้นะขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะครับถือว่าเป็นเกมของค่าย พี จี ที่สามารถซื้อ feature ได้ต่ำที่สุดนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครนะฮะยังไม่ดูเกมอ่าเกมแพนกวินละกันเนาะจำชื่อเกมไม่ได้นะครับเกมคลิปที่แล้วเนี่ยได้กำไรไปประมาณหมื่นหมื่นสี่นะ ก็ไปดูกันได้นะครับสามารถย้อนไปดูกันได้นะโอ้ย scatter เข้าว่ะ พูดเยอะเลยฮะเกมเข้าเฉยฮะก็ถือว่าดีนะการจะเข้า feature ของเกมนี้ต้องสะสม scatter ให้ได้อย่างน้อยนะฮะสี่ตัวนะครับมาลุ้นกันนะครับเราจะได้หกสิบหมุนนะฮะ โอเคฮะไปต่อฮะเกมแนว combo หลายคนนะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้แตกดีมากเลยนะ หลายคนถามว่านะฮะพี่ผีเล่นเวลาไหนถึงแตกดีขนาดนี้นะฮะอันนี้บอกตรงเลยนะครับอันนี้ก็ตอนนี้เล่นอยู่ตอนประมาณตีสอง นะครับเล่นแบบนี้ทุกวันนะฮะ ก็พี่ผีอัพคลิปทุกวันนะฮะเป็นเวลาที่รู้สึกว่าสามารถโกยโกยเงินได้อะนะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นเวลานี้แล้วแตกนะ ดูดิ ดูดิเขาต้องมีพันสองว่า อะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปกันต่อฮะคอมโบก็แตกเยอะอยู่นะ อุ้ยคิวเต็มกระดานว่ะ สวย เยี่ยมฮะเคเข้า เกมนี้สังเกตว่าเวลามันแตกคอมโบเนี่ยแตกติดต่อกันเรื่อยๆเนี่ยนะครับตัวคูณจะเพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะฮะสำหรับเกมแนวตัวแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครมาดูพี่ผีนะฮะเรื่อยๆนะพี่ผีจะสอนเทคนิคอะไรต่างๆในการเล่นนะฮะสอนวิธีการว่าจะเข้าฟีเจอร์ยังไงนะครับ นะครับถ้าเรามี mindset หรือความคิดที่ถูกต้องนะครับก็ ก็จะทำให้เราได้โบนัสไม่ไม่ยากนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ก็ดวงก็มีส่วนนะฮะค่อนข้างเยอะเลย ก็สังเกตได้ว่าก็มีช่วงหนึ่งฮะของพี่ผีในช่องนะก็มีช่วงที่ไม่แตก ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราก็ไม่ปิดบังท่านผู้ชมนะอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะเล่นเงินจริงได้ก็ได้จริงเสียก็เสียจริงแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากฮะคิดเยอะ นะฮะหลายคนก็บอกว่า demo หรือเปล่านะ แหมอะไรอย่างงี้ เออเฮ้ยแตกบ่อยอยู่ว่ะใช้ได้ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ โหเจเข้าเต็มเลย เอเข้าโอ้โห เอไม่เข้า เฮ้ยมันแตกดีอยู่นะเพื่อนๆนะดูดีมันแตกแบบมันแตกเกือบ แบบสองรอบแตกทีหรือแตกเกือบทุกรอบ เดี๋ยวดูจะแตกอีก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เออเก็บเล็กผสมน้อยนะ ขาวเปล่า scatter ขอสี่ตัวเร็ว อย่าซนเนี่ยอย่าซนอย่าดื้ออือหืออือหือเข็มปีเข็มปี หมาเปล่า หมาเปล่า เออสิบเข้าสวย โอเค มาไหม ไอ้กรอบทองเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีกรอบสีทองทองเนี่ย คือถ้ามันแตกจะเป็น Y นะ อุ้ยสิบ เคเข้าสวยฮะ scatter เร็ว scatter มาแล้วต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ คือ scatter มีแววมาแบบหลายรอบแล้วอ่ะคือมันเหมือนแบบมันมีกลิ่นอายนะที่เกมมันเริ่มปล่อยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาจริงไหมถ้าเกมไม่ปล่อยเนี่ยนะ จะไม่แตกถี่ขนาดนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนจะสังเกตได้ว่าถ้ามันเกมไม่ปล่อยจะไม่มีทางแตกเลย นะฮะเนี่ยเห็นว่าแตกอย่างถี่อ่ะ ก็ยังอยู่ในแดนแดนแบบ กลางๆนะแต่ก็คือยังรับได้อ่ะดีกว่าไม่แตกเลย ต้องเข้าใจนะอันนี้คือพี่ผี bet หมุนรอบละหนึ่งร้อยแต่ถ้าเพื่อนถ้าใครมีทุนจำกัดก็ต่ำกว่านี้ได้นะ อันนี้ก็รู้สึกว่า bet หนึ่งร้อยแล้วมันตื่นเต้นกว่านะเวลาได้มันแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อกว่านะครับ แต่อันนี้สำหรับคนที่มีทุนนะฮะอย่า ก็ต่อฮะ ช่องพี่ผีเนี่ยก็คือเป็นทุนต่อทุนนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อน ทุนต่อทุนได้เกมนี้เสียเกมนู้นอ่ะได้เกมนี้เล่นเกมนี้ต่ออ่ะได้เกมนี้ต่อก็ประมาณนั้นนะ คือจะมีจุดที่รู้สึกว่ารับได้นะฮะ อุ้ยตัวแพงตัวแพงสิบเข้าสิบเป้าไม่เข้าว่ะ นี่ตัวแพงนะอันนี้คือตัวแพง นี่วินมาพันแปดเอาดิเอาดิอุ้ยเอาดิแล้วตัวคูณสี่ด้วยเอาดิเอาดิคูณห้าว่ะแต่อีกดิเออไปคูณไป สวย big win เข้ามา สองพันสามร้อย นะนี่เป็นไงเป็นไง เหตุผลนะครับที่ช่องพี่ผีเนี่ยจะเล่นค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า เวลาเล่นแบบน้อยๆเนี่ยบางช่องเขาก็เล่นน้อยนะแต่เวลาแตกทีมันแตกกันเป็นสลึง เราก็ไม่ได้ดูถูกเงินสลึงนะแต่ว่าเข้าใจปะมัน คือเวลามันแตกแบบอย่างเงี้ยมันหลักสิบหลักร้อยหลักพันมันตื่นเต้นกว่านะอันนี้ก็คือเหตุผลนะ นะครับ สิบสวย โอ้โหโหโอ้โหดูดดูด เฮ้ยคนเล่นเยอะหรือเปล่าช่วงนี้คิวคิวโอ้โหคิวเสียดายคิว เจ สิบอือหืองาม เฮ้ยเข้าเฉย เฮ้ยเวลานี้เกมแตกดีครับมาขอกำไรหน่อย คูณสี่แล้วไป สวยครับ เข้าไหมอ่ะ เออเข้าหน่อยเฮ้อะเข้าหน่อยเฮ้อะ เออเออเออสวยสวยสวยไปต่อไปต่อ เออสวยครับสิบเข้าแล้วจังหวะนี้ อะไรสิบไม่เข้า เออ คูณสิบสี่แล้วเพื่อนๆฮะขอดอกหนักๆดอกนึง รู้เรื่องบอกเลยเจอดอกหนักดอกดอกนึง เอายังไง scatter จะเข้าเหรอ ฮึบฮึบฮึบไม่เข้าแต่ตัวแพงออกไม่เป็นไรฮะ win มาพันเก้าเอาเจอต่อฮะ ยังไงยังไงมาเปล่ามาเปล่า แตกต่อดิ โอเคฮะรอบนี้จบมา สองพันเจ็ดร้อย นะไม่เป็นไรฮะเหลืออีกสองหมุนฮะตอนนี้กำไรมา สี่พันสี่ร้อย แล้วนะกำไรดูทางขวามือนะฮะเงินเงินทางขวามือเข้าไหมดอกนี้โอ้โหไม่เข้าว่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะฮะรอบนี้จบไปที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เครดิตนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเรามาดูกำไรกันดีกว่าครับ ทุนนะฮะอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งนะฮะตอนนี้เรากำไรประมาณ สี่พัน นะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะถ้าใครชอบการรีวิวของพี่ผีนะครับกดไลค์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมและคลิปเก่าๆของช่องพี่ผีเนี่ยออกทุกวันนะฮะติดตามกันไว้ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันเกมหน้านะครับสวัสดีครับ